เดี๋ยวปุ้ยจะแนะนำวิธีการตั้งพินนะคะ การตั้งพินถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้เติมเงินสดไม่จำเป็นต้องตั้งค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากเติมเงินสดไปไว้ในระบบเผื่อเวลาลูกค้าซื้อแล้วไม่มีแอปธนาคารจ่าย เราจำเป็นต้องตั้งพินนะคะ กดตรงตุ๊กตาตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพินจากบริษัทนะคะ ใส่เหมือนกันค่ะ เป็นหนึ่งสี่ตัวนะคะ ยังไม่ใช่พินของเรานะคะ การตั้งค่าพินอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถตั้งพินตรงนี้ได้เลยสี่ตัวนะคะ เป็นพินเอาไว้สำหรับตัดเงินนะคะ ตรงนี้ลูกค้าต้องจำนะคะ แต่ถ้าเกิดลืมนะคะ วันใดวันหนึ่งลืมก็แค่กดล้างพินแล้วก็ตั้งใหม่นะคะ อันนี้สมมติว่าไปตั้งเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็กดย้อนกลับค่ะ ใครอยากจะปรับเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ไปตรงนี้ค่ะ ไปที่อื่นๆนะคะ ตั้งเสียงได้เลย อันนี้ดังมากค่ะ กดย้อนกลับ
ขั้นตอนการซื้อลอตเตอรี่
อ่า ถ้ารู้สึกว่ามันเสียงดังเกินไป กดไปที่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลดเสียงลงหนึ่งสี่ตัวค่ะ แล้วก็ไปที่อื่นๆนะคะ แล้วก็ปรับลดลง ตรงนี้ปรับแสงปรับอะไรได้เลยนะคะ
ต่อไปเป็นวิธีการเติมเงินเข้าระบบนะคะ
กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเติมเงินตรงนี้ค่ะ คิว อาร์ code เมื่อกี้ปุ้ยสแกนเข้าไปแล้วสามร้อยตอนนี้ปุ้ยสแกนเรียบร้อยเสร็จให้กดยืนยันนะคะ สมมุติเวลาลูกค้าจะซื้อค่ะ ปุ้ยจะลองซื้อจริงๆให้ดูใบหนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้ปุ้ยจะลองตัดเงินให้ดูจริงๆนะคะ ให้กดยืนยัน มันจะมีเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีแอปธนาคารปุ้ยแนะนำให้ชำระด้วย คิว อาร์ สะดวกสุดง่ายสุดนะคะ ก็ให้ลูกค้าสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีแอปธนาคาร เราจะต้องมากดตรงนี้ค่ะชำระด้วยเงินสด แต่ก่อนที่เราจะจ่ายตรงนี้เราต้องเติมเงินเข้าไปในเป็นเครดิตก่อนนะ สมมติปุ้ยเอานี้นะคะ เงินไปแล้วนะคะ รับเงินนะคะ ก็คือเรารับเงินลูกค้าสมมติหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วเราต้องใส่พินค่ะ พินที่เราตั้งเอาไว้นะคะ สมมติปุ้ยใส่ของปุ้ยนะ ก็จะทำการตัดเงิน เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รับเงินสดจากลูกค้าได้เลย แล้วเราก็กดพินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เครดิตที่เหลือในในในเครื่องนะคะ เติมเงินทุกครั้งเครดิตทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกจะตัดแล้วก็โอนคืนเข้าสู่บัญชีผู้ผู้ขายนะคะ มีแค่นี้เลยค่ะ